อุ้ยทำไมตีน้องแรงจัง ฮะ เออ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว เล่นเหนื่อยแล้วเล่นเหนื่อยแล้ว นอนเลยดีกว่า ตาเลือกๆ ตาเลือกๆ นิ่มนะคะนิ่มเด้งดึงเด้งดึงนุ่น ฉลาดด้วยนะ มีการกระแทกสัมผัสดูมันนิ่ม ก็จะสัมผัสบ่อยๆ เฮ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ดูดูดูความน่ารักความสดใสของน้องดาวนะคะบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายด้วย ลูกบอลคู่ใจ ไปแล้วไปแล้วพี่หลงไปทำไม น้องที่ออกกำลังกายออกมาไม่ได้ถือลูกหลง ดูนะคะดูวิธีเล่นบอลของเขานะคะ โอ้โห ไปแล้วไปแล้ว เอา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 พี่หลงพี่หลง พี่หลงพี่หลงสิญาติบอล กินเป็นด้วยเหรอ หนูกินเป็นด้วยเหรอลูกฮะ พี่หลงหนูกินหญ้าเป็นด้วยนะโอ้เก่งเก่งเก่งเอากินกินลูก ร่างกายจะได้แข็งแรงเอากิน นั่นบอกกินซ้ำทำทา อย่าไปกวนน้อง น้องเขาจะออกกำลังกายอย่าไปกวนเขา ไอ้ยาไอ้ยามีขาที่ห้าโผล่มาด้วย คิดไม่ซื่อกับลูกบอลหรือเปล่าดาว ฮะคิดไม่ซื่อกับลูกบอลคู่ใจหรือเปล่าลูก ดูดูนะคะ โอ้ คิดไม่ซื่อกับลูกบอลแน่เลยเนี่ย เล่นกับหลงไหม ดาวเล่นกับหลงไหม อืม อืม เออไปแล้วพ่อนู่น เก็บให้หนูหน่อยพ่อ พ่อเก็บให้หนูหน่อยไปเล่นกับน้องไป เล่นกับน้องไป เล่นกับน้องเร็ว ไปนู่นไปหาดาวนู่นน่ะ เดินวนทำไม นะเอาเอาเกิดศึกแย่งบอลระหว่างพี่กับน้อง <laughs> เอาแล้วเอาแล้วนั่นนั่นนั่นเอาเลยเอาเลย เอาเลย ใครใครจะแย่งหนูใคร พี่หลงเหรอ พี่หลงจะแย่งของดาวเอ้า ใส่ว่าผูกไว้ ไปแล้วไปแล้ว อืม ไปแล้วครับ อืม ลูกบอลคู่กายครับ แม่ เอฟ ซี ว่าเหมือนหนูไหม น้องดาวนะคิดไม่ซื่อกับลูกบอลแน่เลยเพราะว่าได้ลูกบอลทีไรขาที่ห้าจะออกมาทุกที เย่ ค่อยๆบรรจงลงครับ เย่ค่อยๆบรรจงลงครับนิ่มนวลครับนิ่มนวล โอ้โห แบบทนุถนอมครับ พุ่นน่ะ เออแบบทนุถนอมครับนี่ นี่ เล่นแบบทนุถนอมครับโอ้โห โอ้โห อโย ไปอีกแล้วพ่อเยเลิน ลูกบอล เก็บให้หน่อย ไปอีกแล้ว อะไรนะ เอาเอา เอา เล่นบอลเล่นบอลกิ้งเร็วเล่นไดโนเสาร์ก็ได้ฮ่าฮ่าฮ่าดาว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  ดาว แตกดาว ดาว ดาว แตก ทำไมหนูเล่นแบบนี้ล่ะ อะ ทำไมหนูเล่นแบบนี้ล่ะ ชอบใช้ความรุนแรงจังเลย เล่นเบาๆก็ได้ รู้น่ะว่าแมนน่ะ รู้อยู่ว่าเป็นแมนน่ะไม่ใช่กระเทย เออ เออ เออเล่นแบบนั้นสันตัว เออ แตกไหม แตกไหม มันจะแตกไหมอ่ะ เออเออโอ้โอ้ เก็บกดกับใครมาลูก ฮึ หนูไปเก็บกดกับใครมา เออเออ หนูไปเก็บกดกับใครมาครับ เออ เตะซ้ายเตะขวาเตะซ้ายโยนทิ้งไปเลย <laughs> โยนทิ้งไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเก็บให้เดี๋ยว โยนทิ้งไปเลยแม่แป้งเก็บมา แม่แป้งว่าไงเก็บมา เก็บมา เก็บมาให้ลูกโยนมา เก็บ เออเก็บเก็บโยนมาตัวอะไรวะแม่แป้งว่าตัวอะไรวะ เก็บมาเออเออเฮ้ยเฮ้ยมันมีเขาด้วยเก็บมา เก็บมาให้ลูก เก็บมาเออเออเก็บมา เก็บมาให้น้องดาวเร็ว แม่แป้งสงสัยว่านี่คือตัวอะไร แม่แป้งสงสัยแม่แป้งจะเล่นยังไง ไหนแม่แป้งจะเล่นยังไง เหยียบสิครับพ่อพ่อพ่อของลูก ของลูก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  ไดโนเสาร์น้องดาว เอา ไป เออ เตะซ้าย เตะซ้ายเตะขวา เอาไงดี เอาไงดี เอ้ย เล่นอะไรก็สนุกไปหมดเนาะ ไอ้ลูกหมูตัวนี้นี่เตะซ้ายเอาเตะซ้ายก่อน โอ้โหโอ้โห เออ เฮ้ยมันคือตัวอะไร มันคือตัวอะไร คือตัวอะไร ไอ้ยี่ มันจะแตกนะลูกไม่มีของเล่นนะ เล่นดีๆอย่า เออเออเออ เออขาหลังยังเร็ว ขาหลังยังเร็ว ขาหลัง ขาหลังเตะ เตะเออ เตะลูกเตะเออ เตะเลยครับเตะเลย อุ้ยทำไมตีน้องแรงจัง ฮะ เออ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว เล่นเหนื่อยแล้วเล่นเหนื่อยแล้ว นอนเลยดีกว่า ตาเลือกๆ ตาเลือกๆ นิ่มนะคะนิ่มเด้งดึงเด้งดึงนุ่น ฉลาดด้วยนะ มีการกระแทกสัมผัสดูมันนิ่ม ก็จะสัมผัสบ่อยๆ เฮ้ย ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณค่ะ